โรงทานขนมปังปิ้ง จากเกตาย สายห้าผ้ามวน ปิ้งสดๆ ปิ้ง ฮ้อนๆ ลูกเป็นผู้ปิ้ง แม่เป็นผู้แจก พอยื่นคุ้มอยู่ข้างหลังนะครับ โรงทานจากบ้านยังก่อนบ้านน้องเฮ็ดเนาะ
อุ้ยบ้านสวนธรรม ไม่บ้านสวนธรรม เอาดิครับ
เอาว่าไงเมธ ฮะ มากับไผนี่มากับไผ
มากับพ่อ
ไผพ่ออยู่ไส
อยู่ได้รถ
อยู่ในรถโอ้ เสือเมฆเสือเมฆ ถ่ายเอาถ่ายคลิปไว้เอาไว้เพิ่นมึง
อาจารย์อะไร
เออ
เด้อ บุญสังฆทาน ขนมปัง ขนมปังปิ้ง
ไปใต้กับพ่อโรงทานตำส้มมาแน่ ตำส้มสดๆเลย
คนหลายก็เริ่มจ้างแล้วเนี่ย
เขาไปทางไหนกันเหรอ
เขาแจก